อุทิศก็เหมือนกันนะคำว่าอุทิศถ้าพ่อไปเกิดเป็นพรหมเป็นเทวดาก็ไม่มีไม่มี ก็อย่างที่พูดเนี่ย ถ้าเป็นเทวดา ก็กินไม่ได้เลย ก็เทวดาจะเอาที่ไหนมากินนะท้องก็ไม่มีฮะโยมไม่ใช่เหมือนมีรูปร่างเหมือนพวกเราเรียกว่าโอปปาติกะเกิดขึ้นพุ่นเกิดเกิดผุดขึ้นทันทีไปเป็นเทวดาปุ๊บอย่างเงี้ยกินของทิพย์ของทิพย์ก็เกิดจากอะไรที่ตัวเองสร้างนี่เลย นึกอะไรมันก็ออกมานึกอะไรมันก็ออกมาอยากกินหวานกินเย็นกินเทวดาเขาไม่ได้มากินถ้ามันงั้นส้วมเต็มท้องฟ้าละโยมเว้ย จริงไหมล่ะเอา จริงไหมล่ะนี่แหละ เทวดาเขาไม่ได้มากินมาถ่ายอย่างพวกเราหรอก เขาก็กินอาหารทิพย์ ผัสสาอาหารกระทบป๊อกเขาอิ่มแล้ว สุขทางกามก็กำเนิดตาเห็นอิ่มแล้วไม่ไม่ได้มาอย่างพวกเราหรอกกบลิงกะลาอาหารกินเป็นคำเป็นคำเป็นคำเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นอย่างพวกเรานี่กินอาหารยังมีต้องไปส้วมต้องไปถ่ายทิ้ง เรามีสังขารหยาบเห็นไหมแต่เทวดาเป็นสังขารละเอียดไปแล้ว เขาไม่ได้กินอย่างเราหรอกเขาโมทนาเขารู้มีแต่เปรตพวกเดียวนะที่ว่าทำบุญอุทิศให้เนี่ยเปตะชนเนี่ยแปลว่าชนผู้ละโลกนี้ไปแล้ว ก็ได้แต่บุญ อุทิศให้เขาเห็นแล้วเขาอิ่มใจว่าเขาหิวโหย เขาเห็นบุญกองอาหารเนี่ยไปปรากฏเหมือนพระเจ้าพิมพิสาร ทำบุญอุทิศให้ญาติตอนที่พระพุทธเจ้า บอกว่าให้ที่ป่าลัทธิวันหรือดงตาลหรือสวนตาลนม คนก็ไปทำบุญ พระเจ้าพิมพิสารถวายภัตตาหารแก่พุทธเจ้าเปรตมาตกฝามาสำแดงร่างกายผอมโซตั้งห้าพุทธันดรแล้วไม่ได้กิน สมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะเหล่านี้แหละ เปรตพวกนั้นอ้วนพีเลยเพราะอานิสงส์ที่โมทนารอบุญเป็นห้าพุทธันดรห้าพระพุทธเจ้าลงกว่าจะได้กินเพราะบาปที่ไปลักกินของที่จะถวายแก่พระพุทธเจ้ากัสสปะ โอกรนู่นแหละ นี่แหละคือบาปกรรมคนเราทุกข์ก็ทุกข์เพราะใจทำสุขก็สุขเพราะบุญที่ตัวเองสร้าง บาปกับบุญมันก็จึงต่างกันอย่างนี้แหละ แล้วนอกจากนั้นสุตตปัญญา อริยทรัพย์ภายในเนี่ยศรัทธาเป็นทรัพย์หิริอายชั่วโอตปะกลัวต่อบาป เป็นผู้มีศีลเป็นผู้มีการเสียสละจาคะเป็นผู้มีการได้ยินได้ฟังอย่างเนี้ย โยมได้ฟังแล้วโยมเข้าใจทันทีอย่างที่อาตมาพูดอาตมาไม่ได้โกหกนี่อาตมาพูดจริงเนี่ยอย่างสมมติอาตมาพูดว่า ก็อาหารระหว่างถวายให้พ่อแม่ดูแลพ่อแม่ตอนเป็นกับตอนตายเนี่ยอย่างเงี้ยไปเคาะฝาโลงไปเคาะโลงศพอย่างเงี้ยใครได้กินกว่ากันเอา ใช่ไหม อย่างฝรั่งคนหนึ่งอยู่ชลบุรีวันนั้นมานี่ เขาก็ยังสงสัยเขายังมีความคลุมเครือเพราะเขาเป็นคนต่างศาสนา เขายังคิดอยู่ว่า ตัวเขาเป็นแอปเปิล แอปเปิลเนี่ยเกิดจากต้นแอปเปิล ตายไปแล้ว เขาก็เหมือนต้นแอปเปิลตายไปแล้วก็มีต้นแอปเปิลต้นใหม่ก็คือ พันธุ์แอปเปิลเขาเปรียบชีวิตเขาเหมือนต้นแอปเปิล จากลูกแอปเปิลกินลูกแอปเปิลแล้วตายไปเป็นต้นแอปเปิลชีวิตเขาจะต้องเกิดแบบนี้และทีนี้พระพุทธศาสนาเราไม่ได้สอนเนี่ยภรรยาเขาบอกคุณไม่ใช่อย่างนั้นคุณไม่ใช่เป็นลูกแอปเปิลคุณไม่ใช่ต้นแอปเปิล ดีที่ภรรยาเป็นคนมีปัญญา ถ้าคุณตายเกิดเป็นต้นแอปเปิลอย่างเงี้ยคนจะไม่มีเลยสัตว์เดรัจฉานในพุทธศาสนานี่สอนว่าคนเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้สัตว์เดรัจฉานไปเป็นเทวดาเทวดาก็ได้อย่างตอนที่ลิงช้างถวายน้ำผึ้ง ถวาย น้ำอ้อยแด่พระพุทธเจ้ากลายไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในสวงสวรรค์โน่น เนี่ย ทีนี้คนเราจะเปิดเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่กรรมมันพาไปเนี่ย คนไปเกิดเป็นสุนัขก็ได้สุนัขมาเกิดเป็นคนก็ได้ ในอรรถกถามีอย่างอย่างนายโกตุลิกอย่างเนี้ย ได้ได้เป็นคนที่ไม่สร้างบุญตายไปก็เกิดเป็นสุนัข พอตายจากชาติสุนัขยังมาเห่าพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าเรียกชื่อเลยโกตุลิกเมื่อตอนที่ทำมีชีวิตอยู่เจ้ายังไม่ทำบุญเจ้ายังมา สั่งคนไม่ให้ทำบุญกับตถาคตตายไปแล้วยังมาเห่าอีกหรืออย่างเงี้ย อายวิ่งหนีไปคุกขี้ขี้เถ้านู่นหมาตัวเนี้ยญาติโยมพูดกันตรงๆเนี่ยไปศึกษาได้ในเรื่องธรรม เพราะฉะนั้นน่ะศรัทธาเนี่ยจึงยิ่งใหญ่มาก ญาติโยมจากกรุงเทพจากหลายที่เนี่ย ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคเหนือ มาทำบุญลำพูนเนี่ยศรัทธานี่แหละนำมา เมื่อนำมาแล้วสิ่งที่ได้ความสุขในใจ เอา อาตมาแจกเหรียญแจกรูป รูปกับเหรียญพูดอะไรได้โยม โยมออกจากลูกมาโยมวันนี้กินข้าวหรือยังอย่างเงี้ยเอออย่างนี้ค่อยชื่นใจเลยล่ะใช่ไหม เอาผ้ายันแจกเนี่ยเอาผ้ายันมาเนี่ยโอ้ ระวังนะรถอย่างนั้นนี่ อย่างนี้ก็ค่อยชั่วก็แจกให้นี่แหละเป็นกำลังใจแต่ตัวจริงๆนี่นี่พูดนี่ โยมกับอาตมาอาตมากับโยมนี่ฟังกันรู้เรื่องตรงนี้ ใช่ไหมที่โยมมาทำอย่างสมมติโยม บางคนอาจจะคิดว่าอาตมาเป็นพระแก้กรรม จากนิมิตโยมไพศาลบอก อาตมาจะไปแก้อะไรให้โยมได้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ขี้เป็นติ๋วนิดหนึ่งของพระพุทธเจ้าก็ยังไม่มีเลยจะบอกให้ แต่มันอยู่ดีอยู่อย่างหนึ่งก็ปฏิบัติตามหลักธรรมตัดศีลของพระพุทธเจ้านี่แหละทุกวันในใจมีแต่แต่ศีลอยู่ในใจมีแต่ธรรมอยู่ในใจถึงพูดให้โยมฟังเนี่ย อย่างสมมติอาตมาจะบอกอย่างเมื่อวันก่อนคนแขนด้วนมา อาตมาก็ถาม แล้วมาทำไม อยากจะเกิดชาติหน้าไม่ให้แขนมันเต็มว่าอย่างเงี้ย เขาแขนด้านนี้เขาขาด ขาดแค่นี้ เวลาเขาไหว้นะเราจะเห็นอย่างเงี้ย เขาต้องยกมือนี้ขึ้นมา อาตมาก็ว่า เออสร้างไปแล้วเขาถามอาตมาคำหนึ่งเขาถามว่าถ้าเกิดมาชาติหน้าแขนมันจะเต็มไหมครับเออ ขอให้เธอทำบุญสร้างกุศลไปเรื่อยๆไหว้พระสวดมนต์ไป อาตมาบอกเนี่ยทำไมไม่ไปเอาแขนเทียมใส่เขาก็บอกว่าไม่ครับอย่างนี้สะดวกกว่า อาตมาก็บอกเนี่ยโยมการเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติยังกรรมที่เขาสร้างมาเนี่ย สมมติว่าเขาไปตัดแขน สมมติว่าพระพุทธรูปเขาอยู่วัดดีๆ ไม้ไปทุบแขนก็ปั้ง พระพุทธรูปแขนหักเลย แล้วใครจะรู้หรอกกรรมเขาอ่ะ เขาอาจจะทำอย่างนี้ก็ได้ ผลที่สุดวิบากกรรมตกมาถึงตัวเขา ตัวเขาไม่มีแขนด้านซ้ายเนี่ยแขนขาด อาตมาถามว่าพ่อเขาเป็นคนสั่งให้ตาบอดหรือ โยมว่ายังไงพ่อของเขาอะอยู่กับแม่เขาก่อนที่เขาจะมาเกิดพ่อสั่งไว้ลูกตาบอดลูกแขนขาด ลูกแขนขาดแม่สั่งให้ลูกแขนขาด ตัวเขาเองสั่งให้ตัวเขาแขนขาดอะมันจะมีที่ไหนมันไม่มีหรอกใช่ไหมเออมันไม่มีหรอก กรรมไงแหละที่มันสั่งให้ให้เป็นอย่างนี้พ่อแม่ไม่ได้สั่งตัวเองไม่ได้สั่ง แต่กรรมเนี่ยที่ตัวเองทำนั่นแหละ ไปตัดแขนพระพุทธรูปอย่างเงี้ย กรรมนั้นมันก็ตัดตกมาสนองแก่ตัวเองจึงต้องกลายเป็นคนไม่มีแขน อ่าอย่างเงี้ยพูดให้ฟัง ว่า ใครเกี่ยมาสร้างเทวดาหรือ เทวดาสั่งอ้าวก็คนอื่นพ่อแม่พี่น้องญาติเดียวกันทำไมไม่มีล่ะ ทำไมแขนเต็มล่ะแล้วทำไมมันต้องตกในกอคนเดียวล่ะอย่างเงี้ยเราคิดอะไรอย่างนี้เหมือนเราทุกคนเนี่ยคนที่ป่วยเป็นมะเร็ง แล้วผลที่สุดเมื่อเป็นป่วยเป็นมะเร็งแล้ว พี่น้องเดียวกันก็ไม่เป็น อ้าวพี่น้องเดียวกันไม่เป็นคนอื่นก็ไม่เป็นญาติก็ไม่เป็นทำไมมาตกที่ตัวเรานี่ไง เพราะฉะนั้นน่ะพ่อก็ไม่เป็นแม่ก็ไม่ได้เป็นแต่ลูกเกิดมาเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยก็ของกรรมใครกรรมมันยังไงล่ะ แล้วทีนี้จะไปแก้ยังไงก็นึกว่ามันของที่มันสร้างมาแล้วเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยเขาสร้างมา ถึงเวลาเขาสร้างมาแล้วต้องชดใช้จนสุดๆญาติโยมต้องชดใช้ วิบากกรรมเราเนี่ยพุทธเจ้าถึงบอกว่าถ้าทำคนอื่นก็เหมือนทำตัวเองจำไว้ญาติโยม ทำคนอื่นด่าคนอื่นยังไงก็จะถูก คำด่านะกลับมาสะท้อนตอบสนอง ประหารคนอื่นทำคนอื่นแกล้งคนอื่นสัตว์อื่นคนอื่นทุกอย่างเนี่ย วิบากกรรมเนี่ยนะมันจะไม่หาย มันจะตกมาถึงตัวเองนั่นแหละเพราะนั่นนะพุทธเจ้าถึงบอกว่าอย่าไปทำกรรม พูดอย่าไปพูดชั่วด่าเขา ทำก็อย่าไปทำเขาเนี่ยเพราะนั่นน่ะอาตมาจะไปแก้กรรมให้โยมมันแก้ไม่ได้นอกจากมาสร้างบุญใหม่อาตมาจะบอกให้โยมเนี่ยมาสร้างบุญใหม่ โยมอยากจะเป็นคนรวยโยมสร้างของโยมไปเรื่อยๆให้ข้าวให้น้ำดูเถอะญาติโยมคนมีบุญนี่นะ เขาจะเกิดขึ้นมาถึงจะไม่มีอะไรสักอย่างเป็นทุนแต่เขาจะมาสร้างอะไรของเขาได้ในชีวิตของเขา เขาจะกลายเป็นคนร่ำคนรวยด้วยความอุตสาหะวิริยะเพราะบุญเก่าเขาสนับสนุนมา และพระโพธิสัตว์นี่เป็นตัวอย่าง กองเงินกองทองสมบัติรอเจ้าของถ้าทำมาถึงเวลาเทวดาฟ้าดินประทานให้เลย เทวดาฟ้าดินแล้วลองคิดดูเนี่ยถ้าคนที่สร้างบุญมันสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย อาตมาก็เห็นนะ อย่างคนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง บางคนเงินเก้าสิบล้านเป็นร้อยล้านก็มี ห้าหกปีหมด เฮ้ยมันก็แปลกดีนึกว่าไม่ไม่หมดนะ ที่ไหนได้อ๋อเขาให้บุญเก่าสนับสนุนใหม่แต่ไม่สร้างบุญใหม่กิน สารพัดเที่ยวสารพัดผลที่สุดไปกี่ปีเกินสามสี่ล้านเนี่ยห้าล้านหกล้านเจ๊งหมดไม่เหลือเลย ก็แปลกดีก็นี่แหละ หลงระเริงบุญเก่าไม่สร้างบุญใหม่ เพราะนั้นน่ะเราทุกคนเกิดมาแล้วเนี่ย จงเชื่อกรรม ว่าเรามีกรรมเป็นแดนเกิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ทำเองได้เองใครทำอย่างนั้นตาหนีก็ได้ตาหนีนั่นแหละคนเป็นคนตาหนีไม่สร้างแล้วดูคนที่ไม่สร้างเนี่ยกับคนสร้างมันจะต่างกัน คนที่เขาสร้างเนี่ยเขาจะเจริญขึ้น คนที่ไม่สร้างเนี่ยเขาก็จะตกต่ำไปถึงจะมีก็มีอย่างนั้นเนี่ยเอาไปไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้ใช้ก็คือเหมือนกับ คนที่ประกาศบุญบอกพระปัจเจกพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะมาบิณฑบาตบอกเขาได้แต่ตัวเองไม่ทำอย่างเงี้ยเกิดมาเป็นคนรวยแต่ใช้ทรัพย์ไม่ได้ เพราะไม่รู้จะใช้ยังไงเพราะบุญไม่มี เห็นไหมบอกคนอานิสงส์ที่บอก ว่าพระปัจเจกพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติท่านมาบิณฑบาตบอกคนอื่นได้แต่ตัวเองไม่ทำเมื่อตัวเองไม่ทำตัวเองก็ไม่ได้ได้ส่วนบุญที่บอกเขา บอกเขาก็คือรวยรวยแต่ไม่มีใช้ดูดิเศรษฐีบางคนน่ะอย่างเศรษฐีอินเดียไม่ขี้เหนียวจะตายโยมโอ้ เขาไม่ให้เพราะเขามีบุญส่วนเนี้ยแต่ที่สุดเขาก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง ตายก็ตายไปแบบหมดสภาพ เพราะฉะนั้นน่ะชีวิตคนเราเนี่ยญาติโยม กรรมที่เกิดจากทรัพย์ภายนอกเนี่ย เราสร้างของเราทานศีลดอกไม้พระพุทธรูปผ้าไตรจีวรสังฆทานเราสร้างของเราเองบุญนั่นนี่แหละจะรอเจ้าของเพราะใครเป็นผู้สร้าง ใจของเราเป็นผู้สร้างใจของเราเป็นผู้สร้าง เราจะเป็นผู้จำเองว่าเราสร้างอะไรไว้ใช่ไหมเพราะเราเป็นคนทำนี่ไม่จำให้มันรู้ไปสิใช่ไหม และทีเนี้ย บุญมันก็เหมือนกับอย่างเช่นว่า เราอุทิศอย่างเนี้ย พ่อเราตายไปแล้วแม่เราตายปู่ป้าอาลุงญาติพี่น้องสามีภรรยาลูกตายไปแล้ว การอุทิศเนี่ยมันจะถึงตรงไหนอ้าวประการแรกให้คิดอย่างนี้ พุทธเจ้าบอกพราหมณ์ผู้หนึ่งนะ ภารภารทวาชพราหมณ์พุทธเจ้าไปถามพุทธเจ้าพุทธเจ้าบอกว่า เขาถามว่าการทำบุญเนี่ยมันจะถึงกับญาติไหม เนี่ย พุทธเจ้าก็บอกเธอมีญาติต่างจังหวัดต่างเมืองไหมมีพระเจ้าค่ะ ถ้าเวลาญาติมาบ้านเธอทำยังไง หนึ่งก็เตรียมที่นอนสองก็เตรียมอาหารที่ใช้ห้องน้ำห้องส้วมให้เขานอนหลับสบาย เออ ถ้าสมมติเขาใช้ของโยมล่ะเป็นยังไง เขาใช้ก็เหมือนเราต้อนรับเขา ถูกต้องตามญาติตามพี่ตามน้องตามพ่อตามแม่ถ้าเขาไม่ใช้ล่ะ ถ้าเขาไม่ใช่ของนั้นจะตกเป็นของใคร มันก็ตกเป็นของเจ้าของใช่ไหม หมายความว่าเขาไม่ได้เอาบ้านไปเอาไม่ได้เอาห้องไปนี่ บ้านนั้นก็ตกเป็นของของเจ้าของบ้านตามเดิมแต่ถ้าเขากินเขาใช้ก็เหมือนเราอุทิศให้ ญาติพี่น้องเราที่ตายไปแล้วเราอุทิศให้เนี่ยเขาได้รับส่วนบุญแล้วเนี่ย ก็เหมือนเราเตรียมที่นอนให้เขานอนเตรียมอาหารให้เขากิน นี่แหละคือสิ่งที่พุทธเจ้าเปรียบเทียบให้ ตรัสไว้ในภารทวาชะ <coughs> เรื่องพราหมณ์ถามเรื่องการสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย เพราะนั้นน่ะของทุกอย่าง เปลี่ยนสภาพจากทรัพย์ภายนอกให้เป็นทรัพย์ภายใน จากทรัพย์ที่หยาบให้เป็นทรัพย์ละเอียด ถ้าโยมทำได้อย่างนี้นะทำไปเรื่อยๆ เหมือนใจเราเนี่ยมันหยาบใช่ไหม มันจะพูดจะทำจะคิด แต่ถ้าเข้ามาเนี่ย มโนตัวนี้ถ้าไม่ได้ฝึกนะ ธาตุใจนี่นะมโนมนะเนี่ยมนังนี่นะมนานี่นะใจว่าใจนี่นะถ้ามันไม่ได้ฝึกนะไม่ได้ฝึกด้วยศีลด้วยธรรมมันไม่อ่อนหรอก ต้องกลับใจของตัวเองเนี่ย จาก มอม้า มโนเนี่ยเอาอะเป็นโอแปลงอะเป็นโอมโน แปลว่าใจธาตุใจแปลว่ารู้ กลับเอานอนอหนูเนี่ยมาอยู่หน้ามอม้า นะมะ นะมะเปลี่ยนเป็นนะโมเอาอะแปลงอะเป็นโอเป็นนะโม นะโมนี่แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรจำได้ไหมเป็นชาวพุทธสวดมาบ้างไหม เชื่อเหลืองบ้างไง ยังไม่ได้เลย นะโมแปลว่าไม่รู้ นะโมแปลว่านอบน้อม ใจเรานี่นี่ ต้องนอบน้อม อันดับแรกที่สุดใจเราต้องนอบน้อม นอบน้อมอะไร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต อะระหังพระอรหังไงล่ะ เรากราบเนี่ย เราเอาใจกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธคือสะอาดพระธรรมคือสว่างพระสงฆ์คือสงบ อรหังอยู่ตรงนี้ อรหังแปลว่าไกลจากกิเลสหมายความว่าโลภไม่ใกล้ โกรธไม่ใกล้ หลงไม่ใกล้อิจฉาริษยาไม่มีในพระอริยเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นต้นไม่มีแล้วไกลจากบาปแล้ว นี่คือเรียกว่านะโม ในความนอบน้อมกราบคนอื่นไม่สนิท กราบคนอื่นไม่สนิทใจเท่ากราบพระอรหัง พระอรหังเนี่ยแปลว่าผู้ไกลจากกิเลสเนี่ยกราบได้สุดสุดใจเลยเพราะว่า ไม่มีอะไรดีเกินแล้วพุทโธธัมโมสังโฆผู้เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ก็ไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้าอีก นี่ไง เพราะนั้นน่ะพระพุทธเจ้าจึงประเสริฐสุดพระธรรมเจ้าจึงประเสริฐสุดพระสังฆเจ้าจึงประเสริฐสุด รัตนชาติใดในหมดสู้รัตนตรัยไม่ได้ รัตนะก็แปลว่าแก้วแก้วสามประการแก้วเพชรนิลจินดาใส่แหวนใส่ สร้อย ใส่งามก็เฉพาะภายนอกราคาแพง จ้างมันพูดมันพูดไม่ได้หรอกใส่มันบอกว่าโอ้ยพ่อฉันสวยนะแม่ฉันดีนะอย่างเงี้ยมันไม่ว่าหรอกใส่มันก็ใส่อย่างนั้นประดับภายนอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวดีไม่ดียิ่งตอนนี้ทองแพงเดี๋ยวมันจะตัดแขนเนี่ยมันจะเอาแขนไปด้วย มันก็จะชากสร้อยเราไปด้วยเห็นไหมมันพูดไม่ได้เนี่ยทองคำมันก็พูดไม่ได้เอามาห้อย สู้เอาพุทโธธัมโมสังโฆสะอาดสว่างสงบไว้ไว้ในใจไม่ได้ ถ้าใครเอาสะอาดสว่างสงบมาไว้ในใจทำใจของตนเองให้สะอาดคือหมายความว่าไม่มีบาป ไม่ดำแล้วไม่เศร้าหมองแล้ว สว่างแล้วเป็นผู้มีแจ้งแล้วเป็นประทีปส่องส่องจิตแล้วมีศีลส่องจิต มีความสงบหมายถึงการเจริญจิตภาวนาไม่ต้องมีความฟุ้งซ่านแล้ว ถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วโอ้ใกล้พระอรหังเนี่ยดีหมด พูดก็ดีทำก็ดีคิดก็ดีก่อนพูดก่อนทำก็คิดคิดก่อนพูดคิดก่อนทำทำก่อนคิด ทำก่อนทอนคิดก่อนทำให้มันดี คิดก่อนแล้วค่อยพูดค่อยทำนี่จึงดี เพราะนั้นน่ะเมื่อเราปฏิบัติเราก็ได้ตามนี้แหละมาวัดเนี่ยตอนนี้สู้พระพูดได้ไม่ได้ พระพูดได้พระพูดได้นี่สามารถทำให้ใจโยมได้ได้รัตนชาติขึ้นมาแล้วพุทโธสะอาดธัมโมสว่างสังโฆสงบแล้วมาไม่เสียเวลาหรอกจากหลายๆที่หลายๆทางใจสะอาดแล้วใจสว่างแล้วใจสงบแล้วบุญเกิดแล้วนี่คือสุขเกิดปิติเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเลย เรามาได้สร้างบุญสร้างกุศลอย่างเงี้ยหาที่ สร้างบุญสร้างกุศลสืบต่อตอนนี้ใจโยมเป็น ผู้มีเป็นสะอาดสว่างสงบใจโยมเป็นเทวดาแล้วใจโยมเป็นมนุษย์โสแล้วไม่มีบาปอยู่ในใจแล้วนี่แหละบุญเกิดปีติเป็นสุขสุขมากสุขเกิดแล้ว